ไอ้บ้า
สวัสดี คุณอยู่กับ BananaMaxTV และนี่คือรายการ
ครัวหัวกล้วย
ส่อง status เธอทุก
พี่วันนี้กินอะไร
วันนี้จริงๆแล้ว
วันนี้รวบรัดเร็วๆหิว นี่4 โมงแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลย
4 โมงฝ่าแดดเริ่มรับแล้วมีข้าวเหลือมีไก่เหลือมีพริกเหลือมีต้นหอมเหลือ
พอ มีไอ้นี่เหลือด้วยนะ
มีหมูเหลืออันนั้นพูดมาถึงไม่ได้มันกฎหมายใหม่ออกมาแล้วห้ามโพสแอลกอฮอล์ห้ามพูดถึงแต่พูดไปแล้วเขาไม่แอลกอฮอล์
ไม่เกี่ยวนี่มันไม่มียี่ห้อมันไม่ใช่ยี่ห้อคือ
เอาเหรอ
ไม่ได้โฆษณา
แอลกอฮอล์ได้
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีน้ำมันมีตับด้วย
วันนี้เรา
อยากกินแบบ Japanese style
อ๋อใช่เป็นคนญี่ปุ่นเรามีเมนูมาแนะนำก็คือข้าวผัด
ข้าวผัดมันญี่ปุ่นตรงไหน
ไม่แต่เราเอาไอเนี่ยคือหมูสามชั้นได้บางๆเอามาทำเป็น Maki เอาไอ้ข้าวผัดเนี่ยทำเป็นไส้
เสียเวลาทำไมอ่ะทำเลย
ทำเลยดีกว่ามา
เปิดเลย
เอาพี่ไม่เปิดสวิตช์ชาติไหนมันจะติด
ไม่
อยู่ไหนวะ
ต้องนั่งเครื่องไปกี่ชั่วโมงเนี่ยไปถึงสวิต
กูขอโทษกูขอโทษเดี๋ยว
ให้พี่ป๋องรับหน้าที่ ทำข้าวผัดผมก็รับหน้าที่หนักนะฮะหั่นผัก
ผัดข้าว เดี๋ยวหั่นตับก่อนไหมเราใช้ตับด้วยนะอย่าลืม อ๋อ เอา เจ้าของเชิญ
เฮียชิบหาย
เอาเหรอ
โอเคได้ละ
มนุษย์ป่ากูยังกูใช้ไม่เป็น
เดี๋ยวเราผัดให้แล้วกัน
โอเค
น้ำมันเยอะไหม
นิดนึงครับผม
น้องแนนขี้เกียจน้องแนนสไลด์เลย
พอปะ พอไหม นิดนึงพอไหม
อ่ะอีกสักนิดนึงก็ได้
ต้องบดไหมฉันไม่ได้บดก็ได้ถ้าบดมันจะเหมือนอาหารเพื่อนเราไปหน่อย
นี่แหละ อาหารเหมือนเพชรดีกี
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
พอไหมตับ
น่าจะพอแล้วแหละ
เหลือแล้วเนี่ยอ้าวมา
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยก็ได้ หั่นเป็นอย่างนี้แหละหั่นชิ้นเล็กเพื่อให้กินง่ายม้วนง่าย
กินเลยได้ปะ
ถ้านายมัวประดิษฐ์ประดอยนายจะไม่ได้แดกนะเย็นเนี้ย
ไอ้นี่เดี๋ยว
ปกติใช้มือบี้นะกับข้าวเนี่ยจบแล้ว
เหรอเฮ้ยเราอุตส่าห์เป็นอาหารที่ทำให้ทุกคนกินได้ทุกคนทำตามได้
บ้าทำอาหารให้หมาเราก็ต้องกินได้ดิเอาขยะไปให้กินได้ไงใช่
จริงๆแล้วอย่าเอาของเสียให้หมาเลยน้องหมาเขาเหมือนคนแหละแต่เขาพูดไม่ได้เขาอยากกินของอร่อยอร่อย
เอาทำไมกูพูดกับหมาได้วะ
ถูก เอา
เอา
หมก
โอเคลงครับ
เอาไข่ด้วยเหรอไข่ไม่ต้องหรอก
เฮ้ยแป๊บนึง
ลงนะ โอ้ยเชียเดี๋ยว ครับประมาณนี้ ปงคุณพอ
เอาเลยครับ
นั่นแหละสาดลงมาอันนี้คือ
ตอนนี้
ซอส
ซอสปรุงรส
something something
ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะ
เยอะเยอะ
ใช่ฉันไม่ทำเป็นควบคุมการผลิต
เป็น Executive Chef ว่างั้น
ใช่
เป็นเชฟกอร์ดอนแรมซี่
แล้วก็
เชฟกระดอ
กระดอบหลังซีด หั่นหอมมาหน่อย
เดี๋ยว
นี่เลย
ไม่เป็นไร
มีดบ้านนี้นี่สุดยอดมาก
คมใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเคอันนี้เราใส่ฟัวกราที่เราหั่นไปแล้ว
ฟัวกาจากแดนอีสาน
กัน เฮ้ยหกน้อยหน่อยหกน้อยหน่อยน้อยหน่อยข้าวเนี่ยเราปรุงไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย
สาดมันลงไป
เราบอกเลยว่ารถถังชอบมากเลยล่ะ
รสถันนี่คือ
หมาที่บ้าน
ขอบใจนะ
ใส่เข้าไปต้นหอมโอ้โห
โอเค น่าจะออกแล้ว
เพราะโลกในความเป็นจริง
ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำมาม้วนนะฮะก็คือเราจะเอา3ชั้นใช่ไหมท่าน
ใช่สามชั้นสไลด์หนอน
ข้าง ใส่หนอน
ไม่มีดมันคมไงทำอะไรก็ไม่ได้ไง
นี่คือการประชดใช่ไหม
กูพยายามแล้วนะ
เดียวกัน แม้ฝันกันไปไกลแค่ไหนแต่แสงสวรรค์ที่ทอลงมาในสักวันจะพรากทุกอย่างให้วอดวาย
มัวๆไปนะท่านผู้ชมแดกได้ก็แดก
แต่ไม่ได้ก็ทิ้งไป
แดกไม่ได้ก็แดกเถอะจะได้มายังไงต่อ
อย่างนี้เดี๋ยวเราก็เอานี่มาใส่ก่อน นี่ก็คือ ร้อนนะเนี้ยร้อน
เปิดพัดลมไหม
เออว่ะร้อน
เดี๋ยวฝนก็ตกแล้วแป๊บเดียว
ใครก็ได้รีเปิดแอร์หน่อยก็ได้
เบาๆหน่อยครับทำรายการอยู่ครับข้างบ้านแถวนี้ไม่ค่อยมีมารยาทเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
อย่าตีนให้เราสิ
แต่มันก็ดูน่ากินอยู่นะ
ใช่แล้ว
ถ้าไม่ใช่มืออ่ะช่วยๆกันจะได้แบบว่ามือทุกคนกินได้
เราเสียสละไม่กินแล้วกัน
นี่เราล้างมือแล้วล้างมือแล้วจริงๆเมื่อวาน
แล้วก็กลับไปเอาไข่มาใช่ไหมเมื่อกี้
คิดว่าน่าจะพอนะ
ใช่อย่าทำเยอะเลยกินไม่ลง
ช่วงนี้คือช่วงที่ว่าเดาล้วนๆไม่เดี๋ยวก่อนเอา
เฮ้ย แล้วนายไม่เอาไอ้นี่เข้าไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวตามมา
เชี่ยเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
สวยงาม
หมดให้แน่นๆนี้ก่อนอัดแบบ ประมาณนี้
เฮ้ยไม่ได้ดิโหกล้วยต้องดูเหมือนกินไม่ได้ดิ
มันจะกินไม่ได้ตอนจี่อ่ะเชื่อปะ
ผมคิดไปแล้วตอนจี่ทำไงอันนี้ดูน่ากินใช่ไหมเดี๋ยวผมจะจี่ให้ดูไม่น่ากิน
โคตรเหี้ย
ก็ไม่ควรนะพี่นะ
มากระทะร้อนแล้วเนยไม่ต้องเยอะนะฮะเพราะหมูสามชั้นมันก็มันอยู่แล้วเราแค่อยากได้กลิ่นให้มันแบบว่าดูดีอ่ะ คิดว่านะในสมองก็คิดว่าดูดี
พอไหมพอไหม
ลงไปยัง
ได้
ลงเลยเนาะ
ลงเลยฮะ one two three
อย่าไปยุ่งกับมันให้มันเซ็ตก่อน
โอเคตอนนี้เป็นเชฟเชิญครับผม
เฮ้ยดูดีดูดี
เฮ้ยปล่อยเลยมันเซ็ตแป๊บนึง
ให้พี่ถือเมื่อย
เราก็ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็รอให้มันสุกสุกด้านนี้เลยแล้วก็พลิกด้านหนึ่งให้มันสุก
เฮ้ยเสื้อใหม่นี่ว่าเฮ้ยขอดูห้น่อย
โอ เดี๋ยวมันดึงผมกูทำไม ทำไมเราใส่เสื้อนี้กันนะ
ไม่รู้
เป็นเสื้อ
อ่านว่าอะไรอ่ะ Suckwow
สักวาว
สักว้าวสักว้าว
Suckwow เอามาจากไหนเนี่ย
อันนี้เป็นลายยังไงเนี่ย
นี่ไงอภินันทนาการจาก BananaMaxTV
อ๋อ
เฮ้ย
มีโลโก้แบบนี้ราคาแพงพุ่งฉี่เลย
โอ้ขึ้นแบบเหมือนที่เขาทำกันใช่ไหม
ตัวนี้กี่หมื่นนะเนี่ย
โอ้ตอนนี้เหรอ350
เอาไม่ใช่35,000เหรอ
เฮ้ยเรา
คนกันเองคนกันเอง
อยากได้เสื้อทำไง
inbox มาเลยช่วงนี้โปรโมชั่น 35,000 เราไม่ขายเราขาย
เราขาย
ขาย
แค่350
เอ็ดดู
โอ้โห
โอ้ยต้องบอกว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูอีกทีแม่งไม่ไหววะ
ใจเย็นๆ
ดูดิแบบ
โอ้โหงานดี
อะไรนะ
งานมันดีจริงๆเราอยากให้เห็นเราอยากให้เห็น
งาน โอ้ มึงฆ่ากูหอมอะหอมหอมรู้สึกหอมมาก
หอมดิเดี๋ยวช่วยกูพลิกหน่อยเนี่ยแม่งไม่ไป
อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
เอ้ย
มีปรุง
เอาอะไรฮะ
คิดอะไรไม่ออกครับ
ต้องเติมน้ำเก๊กฮวยเพื่อความหอมใช่ไหมพี่
ไม่ได้คิดว่าอันนี้น้ำชาชาจีน
ใช่ครับ โอ้ย
เสียดายมาก เป็นชาจีนนะฮะเอาไว้ทำอาหาร
รู้สึกดูดีไปอ่ะ
เอ้า
ฮะ
ก็ดีแล้ว <laughs> ดีแล้วไหม
เป็นเบคอนก็ได้นะมันไม่ใช่ว่าเป็นหมูสามชั้นเพราะว่าเบคอนมันจะใหญ่กว่านี้
มันจะหอมกว่านี้นะเบคอนเนี่ย
หอมกว่านี้ด้วย
แต่เราว่าอันเนี้ยอร่อยเชื่อเราเรารู้เราเรียนมา
อ่ะงั้นแกเอาไปกินซะ
โอ้ย
ได้
อ่ะ
มีอีกนะเนี่ยเรายังไม่หมดนะเนี่ย
นะ อะไรพี่อันนี้ของหนู
เอาละ
แบ่งเพื่อนบ้างสิ
ไม่มีเพื่อน
มันวิ่งไปแถวโน้นแล้วน่ะ
ไม่ให้เพื่อนกู
อุ้ย
โอ้สุดยอดเลยครับผม
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เน่าออกมา
อารมณ์เหมือนไส้กรอกกันนะเนี่ย สุกแล้วเนี่ย ข้าวเริ่มแตกแล้ว
ต้องห่อสาหร่ายไหม
แก มา
โอเคค่อยๆค่อยๆ
วันทูที
อุ้ยวันทูทีไม่ใช่คนที่เกเร
โอเค
อุ้ย
โอเคเราเสร็จกันแล้วหนึ่งเมนูนะคุณเผา
อ๋อจากนั้นเหรอ
เมนูที่สองคือยังไงนะ
อันนี้เป็นไก่กระเทียมพริกไทยผมหมักไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็ง่ายๆเปิดเตาเลยผัด แล้วเดี๋ยวจะมาทำ
มัน
Maki เราที่เหลือเราก็ไปกินข้าวก็ได้นะทำครัวต้องฉลาดต้องใช้สมองเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้สมองผัดให้ดู
ไม่ใช่แล้วแหละ
ขั้นแรกต้องเอามือแตะดูนะเฮ้ย
อันนี้จริงๆแล้วเราหมักด้วยอะไรนะมีกระเทียมพริกไทยซอสปรุงรส
พริกไทยจบ ซอสหอยนางรม
หอยนางรม
น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดนึง
อ้าวเสร็จแล้วเนี่ยกินได้เลยยก
เฮ้ยเดี๋ยวมันเร็วไปมันเร็วไป
ที่บ้านผมก็ทำแค่นี้แหละไก่กระเทียมดิบๆเนี่ย หรือว่าจะซื้อมาสักอันหนึ่งนะเตา induction เนี่ย
เอ้ยบ้านเรามีเตาแก๊สอันนึงยังไม่เคยได้ใช้เอาไหม
ใช่แต่แกไม่มีถังแก๊ส
แทน
นี่ถ้ามีรากผักชีตำไปด้วยจะจ้าบมากเลยในเครื่องเนี่ยแต่ว่า
โอ้
<laughs> เท่าที่มี
บาน่าตอนนี้เราไปกี่ที่นะ
เชียงใหม่
3ที่ครับ
3
3ที่แล้วไม่นานไม่ใกล้ก็จะไปที่เชียงใหม่กันไปแอวเหนือกันนะ
เหลือ
ต้อง
เจ้าเนาะ
ใช่วันที่19สิงหาคม
19 สิงหาเนอะที่ไหนเนอะแต่ถ้าท่านี่
เห็นท่าตำหนิร็อกผับบาร์สักอย่าง
ที่เชียงใหม่
ใช่
เชียงใหม่
ผู้ใดที่ บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะไหนมาปักกันไหนนอนเนาะมีวงอย่างนะ
ก็มีกล้วย
ก็
มี
ไทย
มีกล้วยไทย
กล้วยไทยสเด็จเพชรด
สวัสดีเพชร
สัตว์เด่น
าว
ดาว
เศษดาว
อานาลีน
แอนนาลีนเดี๋ยวไป
อนาลีน
วงอะไรนะ
ตายแล้ววันแรกตายกันแล้วเฮ้ยแก
ไม่ใช่
เดี๋ยว
มียูโกสลาบองแงง
ยูโก
เล็กทิกโซน
แล้วก็
มีตันตะ
เจ้าถิ่นใช่ไหมแล้วก็
เจ้าถิ่นตันตระกับ
G6PD
G6PD
ตอง
วง
วงเจ้าถิ่นจากเชียงใหม่ก็ยังไง19 สิงหาคมนะฮะบ้านใกล้เดินเคียงคนไหนที่คิดถึง
ขอซาวแท็ก
มันไก่เงินเฮียง
เดี๋ยว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทำไมเอาซาวแท็กด้วยวะไม่ใช่คนเหนือแล้วเนี่ย
คนเหนือต้องทำงี้
นั่นแหละก็19 สิงหาแล้วปักกันเนอะ
เดี๋ยวเราจะไปโรนะบางคนก็ชอบโรบางคนก็ชอบ
โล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 
จอยนะเดี๋ยวจะโรสักโรนะ
อ่ะเอาสัก3 อันเนาะ
ได้
จริงๆแล้ว สาหร่ายอย่างเงี้ยไม่เหมาะกับการมาห่อเพราะมันกรอบมาก
ใช่มาหมอการแก้มเบียร์บ้าเอ้ยไม่น่าพูด
พี่ไม่ควรพูดออกสื่อนะ มันไม่ควรอ่ะ
ข้าว
ข้าวนี่เหรอ
ได้เลยข้าวเร็ว
ใช้มือเหมือนเดิม เราล้างแล้วฮะ
ล้างเหี้ยอะไรมึงบอกล้างแล้วแต่แรกมึงยังไม่ได้ออกไปล้างไหนเลย
ล้างแล้วล้างแล้ว
ดูดีไปอ่ะ
ทำให้มันดูดีไม่ดีเหรอเนี่ย
ก็ดีไงแต่มันดีไปไง
ดีไปใช่ไหม
เอาแบบดีอยู่ใช่ไหมไม่เอาดีไป
เหมือนเชสเตอร์เบนนิงตันเหรอดีอยู่ได้ไหมอย่าไปเลย
คนดีไปแล้ว
กู
เศร้ามึงก็เริ่มเองนะยังไงยังไงก็ถ้าใคร
ใครเป็นสาวก Linkin Park ก็
ก็มาดูคลิปนี้แล้วกันเราก็กินข้าว
เราก็ยังต้องใช้ชีวิตต่อไปเว้ยเราสามารถคิดถึงเขาได้ในบทเพลงของเขาเสมอ
แล้วก็ฟังเพลง เราฟังเพลงของเขาแล้วก็นึกถึงเขานึกถึงสิ่งที่เขาทำอ่ะเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจะให้เราก่อนที่เขาจะตาย คิดนะ
เอา ทิชชู่อยู่ไหนคะ ขอหน่อยแผ่นหนึ่ง
ซับเหงื่อกูเหรอ
ซับน้ำตากูเนี่ย
โอเคอันนี้คือเราก็แน่นๆหน่อย นี่คือข้าวหอมมะลิเลยแหละ
ข้าวถูกๆถุงละ5 บาท
ทีนี้ก็
พร้อมยังขั้นตอนต่อไป
แค่ดอกไม้เด็ดก็สะเทือนไปจนถึงดวงดาวจักรวาลมีกี่ล้านดวงดาว
เอ้าแล้วอยู่ดีนี้เงียบกันคืออะไรคะ
สมาธิไง
กำลังรอดูว่าไก่เหลือไหมเนี่ยกูเล็งไว้เนี่ยจะกินข้าวแล้วเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวดิผมก็เหลือผมก็เล็งอยู่นั่นไอเลวนี่อย่าบังกล้อง เดี๋ยวก่อนสิ โอเค เดี๋ยวนะทำไมมันไม่กลมเลยวะ
ก็มึงใส่ข้าวหนาไปไงสัส
ยากแล้วยากแล้ว ต้องเอาให้ได้
ฟลอปลงไปฟลอปลงไป
ดีใจมากเลยที่เทปนี้ไม่ต้องทำเนี่ย
อุ้ยมันดูดีมันอร่อย
เดี๋ยวออกยังไงวะที่มึงแดกอยู่ใช่ไหม
กิน
ทุกอย่างอ่ะ
โอ้นี่เชฟโคดี้มานะครับผม
นี่ไม่เจอกันตั้งหลายเทปตั้งแต่เทปอะไรนะ
เทปไอลาซันย่า
นายไปไหนมานายเล่าให้เราฟังสิชีวิตนายเป็นไงบ้าง
อ๋อก็คือตอนนี้เดี๋ยวมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วแหละ
ใครถาม
โปรโมทไว้ก่อน
มาแนวไหนเนี่ย
อันนี้เป็นคือทำเพลงธรรมดาธรรมดาปกติทั่วไปแล้วไม่ได้เป็นเพลงที่แบบฟังยากแล้ว
เฮ้ย
อือฮะ
ซิงเกิลชื่อน้ำตาระบายครับผมไงก็สิงหาคมฟังแน่นอน
น้ำตายาระบาย
ติดตามได้ทาง
น้ำตาระบาย facebook.com/topface นะครับ
อ๋อนี่มัน
topface band คือ
ทอทงสระโององูฮะ
T ไม่ใช่เดี๋ยว TOPFACE
Top Face Band
ใช่แล้ว
.co.th
ไม่มี
ไม่มีรู้สึกว่ามันยังไม่แน่นพอ
เรารู้สึกว่าน้ำมัน
เรารู้สึกว่ามีคนรอแดก
เฮ้ยไม่เป็นไรให้มันทะลักออกมา
แล้วก็
ตอนนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องใช้นิ้วแล้วแหละ
จะดีนะ
ที่ใช้2 นิ้วก็ได้
จริงๆแล้วเอานิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งแหย่รูตรงนี้เดี๋ยวนิ้วหนึ่งก็กดตรงนี้
เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 27นะครับ
นี่ก็ทำ กับข้าวนะที่ทำกับข้าวนี่ออกมาแล้ว
ทำไมหน้าตามันดูไม่ดีเลยวะ
ทาดา
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
โอเคถ้าพี่คิดว่าได้มันก็ได้
เดี๋ยวใส่ CG หน่อยนึงก็ดู
CG อีกแล้ว
จริงเหรอ
ซวยกูอีกแล้ว
หั่นเดือเอาพอเมื่อกี้หั่นแบบดูเละเหมือนกัน
เอาแล้ว จากองศานี่ต้องเป็นมือซ้ายหันเท่านั้น โอ้โหมีด กูว่ามันพังที่กูเนี่ยแหละ ตาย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 ตอนจบ ไม่ความผิดมันคือมีดเว้ยเนี่ยมันต้องหั่นยึกยือถ้ามันคมมันจะแบบสวาบทีเดียวอ่ะ
ชวบเข้าไปเลย
นี่มันทำให้ข้าวแบบเละ
มันมีที่ฝนนะพี่ทันปะ
ทันได้แค่นี้แหละ
ออกเองก็ได้
เฮ้ยทำไมหั่นได้อ่ะต้องหั่นมือขวาว่ะเห็นป่ะบอกแล้ว
อ้าวโทษ
เมื่อกี้บอกมือซ้ายเลย
นี่แล้วดู นั่น
พอกริล
เอาหัวท้ายออก
นายมันไม่มี skill น่ะ
เราก็สามารถที่จะ อย่างนี้ได้แกหั่นยังไงไม่ต้องพอ
อ่ะฉันก็หั่นด้วยมือซ้าย
ทุกคนรอลุ้นกับการกิน
มาดูมันญี่ปุ่นมากเลยดูดิ
ดูพอแดกได้
อ่ะเดี๋ยวเราขยับให้แป๊บนึง
เอาถ้วยไปเอาถ้วยเอาไปเลย
นั่นแหละพอแล้วเสิร์ฟเยอะเดี๋ยวมันดูไม่รู้ลา
นี่ ร้อน
อ๋อเรา
อันนึง
ให้
ดูไม่น่ากินแล้วเมื่อกี้รู้ เนี่ยแหละกูจะทำพังตอนจบเนี่ยแหละ
และนี่คือเนมู
เมนู
เมนู
Maki Suckwow
Maki Suckwow
ใช่
ตามนี้เลยใช่ป่ะ
ตอนนี้เลยพี่เดี๋ยวอธิบายพี่เอ็กก่อนก็คืออันนี้เป็นข้าวผัดฟัวกาห่อด้วยหมูสามชั้นที่ตายในท้องแม่
ใช่
พูดซะไม่อยากกินเลยอะสงสารว่ะ
เฮ้ยมันอร่อยมันอร่อยมันอร่อยเพราะว่า
ตายในท้องแม่
เนี่ยมันแบบมันแทรกเนื้อ
มันก็คือสามชั้นสไลด์แถวบ้านนี่แหละจบ
ถูกต้องและอันนี้ก็คือเป็นไก่กระเทียมห่อข้าวห่อสาหร่าย
อะไรหนอน
แค่นั้นแหละ
คือทำให้มันเหมือนเป็นอาหารญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วคืออาหารไทยพี่
แต่มัน
อันนี้ไม่จิ้มก็ได้ใช่ไหม
ได้
ไม่จิ้มก็ได้
ได้
อ่ะแล้ว
พี่
คือผมไม่กินวาซาบินี่ครั้ง
แต่
ไม่
แรกนะที่กินข้าวปั้น คือผมไม่กินข้าวปั้นเลยอะ
ก็กินเข้าไปสิ
ลองชิมพี่คนเราต้องมีครั้งแรก
ลองชิมพี่โอ้โห มีงับอย่างนี้ด้วยกระซวก
เปล่าผมฟาดหน้า
อย่าร้องไม่อย่าร้องฮึบ
ทำไมมันเงียบอย่างนี้นะ
ไม่เป็นไร
ฮึบ
ไม่เป็นไร
ต้องมีพริกสักหน่อยนะ
ก้า
นี่ไงเอานี้ได้ไหม
มันจืด
พี่ไม่ยอมจิ้มไง
ก็ถึงได้เอามาจิ้มไงก็เลยให้จิ้มไง
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่อร่อยดี
เฮ้ย
จิ้มเลยจิ้มเลย
ตอนแรกเข้าปากแล้วมันแหวะๆไงเพราะเราไม่ค่อยชอบแต่พอเคี้ยวไปเสร็จแล้วก็อร่อยดีว่ะ
มันมี texture ให้นะมีความเหนียวของหมูสามชั้นมีความนุ่มของข้าวมีความหอมของตับ
อันเนี้ย
เอาเลยเอาเลย
เค็มๆพี่ต้องลง
ข้าวกับสาหร่ายแปลกๆ
เฮ้ย
ไอพี่ต้องลองพี่จริงพี่ต้องลองจริง
พี่ต้องลง
ชีวิตเนี้ยไม่ได้อยู่นานหรอกกินเข้าไป 5 4 3 2 1ระวังผมฟาดหน้า
เดี๋ยวผมว่า ดูทำหน้าที่แบบ
ทำไมอ่ะ
โคตร Suckwow เลย
ดีไฟคำว่า Suckwow หน่อยค่ะ
คือข้าวมันเยอะแต่ว่าเนื้อมันน้อยพอเคี้ยวไปเนี่ยมันเหลือแต่ข้าว
อ๋อ
อ่ะพี่ตบไก่ตาม
อ๋ออันนี้เนื้อน้อย
ตบ
พี่
พี่เนื้อน้อย
ไก่ตาม
โอเคมากินตาครับ
มันจะดี
เฮ้ยอร่อยขึ้นเยอะเลย
เห็นไหม
สรุปว่า
ถือว่าเมนูนี้ก็เป็นความแปลกใหม่สำหรับผมลองทำกันดูครับเพราะว่าผมว่าน่าจะทำไม่ยากเมื่อกี้ผมแอบดูอยู่ก็อย่าลืมสั่งเสื้อ Suckwow กันนะครับ
ครับผม
ครับผม
โอเคสั่งอะไรที่แฟนเพจ BananaMaxTV
ตอนนี้เราก็ไป Suckwow กันเลยดีกว่า
ไปเถอะไปหิว
Suckwow
30 กรกฎาคมนี้นะครับเจอกันที่ Playard Studio ครับกับงานเปิดอัลบั้ม Yugoslavia อัลบั้ม Blue Heart นะครับแล้วก็มีวงเปิดอีก 2-3 วงนะครับมี3 อ๋อเฮียวาซาบิแม่งขึ้น มีสันดานนะครับ มี The Darkest Romance แล้วก็มี Carry On ครับ เป็นวงใหม่
จัดที่ไหนเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
จากที่ Playa Studio ครับ
ลาดพร้าวเท่าไหร่นะ
ลาดพร้าวซอย 8 ครับผม
บัตรราคา
บัตรราคา 100 บาทครับ แต่ถ้าซื้อซีดีอัลบั้มของเราเข้างานฟรีครับ
โคตรถูก
แต่เบียร์ไม่ฟรีซื้อเองไม่พูดเบียร์อีกแล้วบ้าง
ไม่ได้ไม่ได้
มันจบแล้ว
จบแล้วครับสำหรับเทปหัวกล้วย
ครัวหัวกล้วยเถอะ
ครัวกล้วย
ครัว
ครัวหัวกล้วยเทปนี้นะครับไว้เทปหน้าใครจะมายังไงทำเมนูอะไร ไม่ต้องเขียนในคอมเมนต์นะผมไม่เคยอ่านเลยขอโทษทีเอาไม่เอาไม่เอา
เขียนไปเถอะเขียนไปเขียนก็ได้
ตัดไปตรงนี้ไม่เอานะครับเขียนมาครับ
เขียนก็ได้คอมเมนต์มาแล้วก็เราก็จะเอาไปพิจารณาอีกทีนึง
กูก็ไม่ทำอยู่ดี
เพราะว่าบางทีเราก็ทำไม่เป็นนะครับ
พิจารณา
เราก็มั่วๆครับ
ครับ
ครับผมเฮ้ยนก
ไงก็ขอบคุณมากครับแล้วก็เจอกันอีกทีก็เทปต่อไป
ครับ
เฮ้ยนก
สวัสดีครับ
ก็เลยต้องกลับมาเช็ค ก็เลยต้องกลับมาเช็คว้าว ก็เลยต้องกลับมาเช็ค ก็เลยต้องกลับมาเช็คว้าวก็ไม่มีตังค์นี่จะทำยังไงล่ะจะถือทนต่อไป